สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากวนประสาทเพื่อนแบบเกรียนๆไปดูกันเลย
ร้องเพลงกวนประสาท
จะบอกเธอว่ารักหมดไปถึงหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ โอ้ ใจ จะขาด
กินขนมล่อเพื่อน
เธอ ลดน้ำหนักอยู่เหรอ แป๊บนึงนะ
เปิดทีวีดีกว่าเว้ย นี่หิวจริง
พูดเรื่องขี้เวลากินข้าว
ขนมปัง กินกับช็อกโกแลตดีกว่า อุ้ย
โอ้ยกินอะไรอยู่อ่ะ
ขนมปังเฮอร์ชี่ช็อกโกแลต
โอ้ เหมือนขี้เมื่อวานเลยอ่ะเหมือนขี้เมื่อวานเลยอ่ะ เนี่ยเหมือนขี้มากเลยอ่ะหูมีอะไรติดด้วยก็ไม่รู้เนี่ยหูเมื่อวานนี่แบบหูเหลวเป็นน้ำอ่ะเพราะว่ากินส้มตำปลาร้ามากไปโอ้นี่โคตรเหมือนเลยดูดิดูดิดูดิกินดิ กินดิ
นี่กินแล้วอิ่ม
เดี๋ยวกินเอง โคตรเหมือนเลยอ่ะ
ปิดไฟห้องน้ำ
ไอ้มองพี่ไม่เห็นโว้ย
นกม่วงโยกหัว
เป็นไร